I'm gonna tell you my short story about how my journey began. จริงๆ ทางเดินของลิต้าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะ พ่อของลิต้าเนี่ยค่อนข้างที่จะห่วงลูกสาวมาก ท่านไม่ยอมให้มาประกวดเลยค่ะตอนแรก แต่ลิต้าก็สู้นะคะ สู้เพื่อที่จะมาทำตามความฝันของตัวเอง แล้ววันนี้ค่ะลิต้าจะมาแสดงให้เห็นว่าลิต้าสามารถทำได้และทำได้ดีด้วย แล้ววันนี้ค่ะ ความฝันของลิต้าจะกลายเป็นความจริง
ความฝันของดาวคือการเป็นนางงามค่ะ ครั้งหนึ่งเราเคยล้มป่วยนานถึง1 ปีเนื่องจากลดอาหารผิดวิธีค่ะ นั่นคือทำให้เราล้มป่วยและเราคิดว่าความฝันของเราจะต้องจบลงในตอนนั้น เราคิดว่าเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้กลับมาใส่ส้นสูงที่เรารักเวทีที่เรารักและเวทีที่เราอยากเดิน ตอนนั้นเป็นแรงผลักดันแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจทำให้เราสู้ในทุกๆวันค่ะ เราเชื่อว่าโอกาสที่เราได้กลับมาในตอนนี้ เราคิดว่าเราจะสู้ แล้วก็จะฝ่าฟันมันไปให้ได้และทำความฝันของเราให้เป็นจริง ขอบคุณค่ะ
หมิวมีความฝันด้วยกันทั้งหมด 3 อย่างค่ะ อย่างแรกคือการเรียนให้จบ และอย่างที่สองคือการมีงานทำ อย่างที่สามคือการเป็นนางงามค่ะ ความฝันสองอย่างแรก ตอนนี้หมิวได้ทำมันสำเร็จแล้วค่ะ และตอนนี้หมิวกำลังทำตามความฝันอย่างที่สามอยู่ คือการเป็นนางงาม และวันนี้หมิวจะทำมันให้สำเร็จค่ะ